ไลค์อ่ะแล้วไปที่ไหนอ่ะ
ไม่ มันจะมีรูปตรงที่ขึ้นตรงชื่อ เนี่ยพี่หวานของของที่ของของแม่จะเป็นพี่หวานเป็น
ค่ะ
เอ็ม วี พี อ่ะ
ค่ะเห็นละแล้วไงต่อ
เออแม่ก็กดเข้าไปแล้วมันก็จะเรียงให้แม่ ว่าใครแบบ ส่งให้แม่เป็นอันดับหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ขอบคุณตาม
อ่าฮะ ตอนนี้ หวานเป็นอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่ใช่แล้วคนที่สองคือใครคะ
อืม เดี๋ยวเซ่ใจเย็นก่อน
แม่แม่แต่ว่าอันอย่าง
โพลี่ ฮะ
โฟลิปออกกันได้ได้ก่อน
ไม่แล้วตรงตัวตัวตัวที่ขอบคุณคือตัวไหนอ่ะ
แม่พูดไง
แค่พูดแค่พูดแม่แค่พูด
อ๋อขอบคุณค่ะอ๋อโหยเราก็หาตั้งนานสองคนเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่อง
ทุกคนโฟมไม่พูดไม่รู้เรื่องหรือแม่ไม่รู้เรื่อง
คุณน้ำหวานขอบคุณนะคะคุณโพลีโพขอบคุณนะคะคุณภาระของแมวก็พอขอบคุณนะคะคุณนัตตี้เจ็ดแปดเก้าขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณค่ะ คุณสุรุสุรัง
คุณสุรา
นะคะคุณไทยเก๊กสวัสดีขอบคุณค่ะอาลีอาอาลีเอสพีทีเค เอ็มเอ็มมูนขอบคุณค่ะลักกี้ใช่ไหมตุซี่ จัสมินจัสมาเนียอะไรอย่างงี้นะคะเบนจังขอบคุณค่ะ
อ่าประมาณนั้นแหละแม่ ค่ะ ใช่ถูกต้องเก่งมาก ขอบคุณพี่หวานนะคะขอบคุณคุณเก๋ดีโลกมารีวิวคุณ
ดีใจ
ทีทีเหรอเทที
เจมส์จะยังไม่ให้แม่เลยนะครับสุดหล่อของแม่
คุณสายน้ำนะคะคุณตุ๊กติ๊กคุณจอยจอยเองคุณลูน่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวผมไปให้แม่
โหวันนี้คือ
สนุกจังขอบคุณค่ะ
ทุกครั้งเลยไม่ ไม่ว่าจะแบบว่าชวนใครมาโฟมจะเป็นคนแพ้คนที่โฟมชวนตลอด
เหรอ
แม่แม่แต่ว่าแต่ว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือแม่ต้องต้องเรียกพี่หวานว่าคือแม่ต้องแต่งตั้งตำแหน่ง
พี่หวานเป็นเทพ
เช่นแต่งตั้งว่า
เทพหวาน
เทพหวาน
ใช
เออ
ขอบคุณ
่
ต้องแต่งตั้งตำแหน่ง
เทพหวาน
เฮ้ขอบคุณเทพหวานอย่างนี้นี่
เนอต้องขอบคุณเทพหวาน
ขอบคุณเทพหวานนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย น่ารักที่สุดเลย
ไปทานอาหารที่ร้านพี่หวานได้นะคะ Sea of Love ที่พัทยานะคะพี่ของพี่หวานพี่แอนนะคะ แต่ว่าพูดบ่อยไม่ได้นะแม่ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวช่องบิน I love TikTok
ไอ้เรื่อง
I love TikTok นะคะ
<laughs> แหมพูดเก่งใช่นะ
แม่สี่ล้านหนึ่ง
แหม พูดเก่งเหลือเกินผัวเมียคู่เนี้ย
โอ้มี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 คนบอกว่าไปไปแล้วได้ด้วยด้วยนะที่ร้านอ่ะ
เขามีคนบอกว่าไปร้านแม่มาแล้ว
นี่แม่แม่เดี๋ยวผมมาส่งของขวัญให้แม่แม่ดูนะ
ไอ้ อืม
ส่งอะไรเดียว
เขาบอกให้พี่แอนมาบ่อย
นี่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 ส่งนี่ส่งสีชมพูให้แม่
ปุ้ง
แม่ดูแม่ดูผมส่งนี้ให้แม่ไม่เห็นไหม
ๆยังไม่เห็นมีอะไรบอกโอ้โหมีพลุมีพลุ
ไปยัง
นี่
ไม่น่าเชื่อเล
ทำไมเราไม่เห็น
ย
ไม่เห็นไม่เห็นแล้วมันปกติในมือถือเราก็ไม่เห็นอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับไอ้หนูขอบคุณมาก
Universe สิ
พี่เจมส์
Universe Universe คือแพงกว่าเหรอพี่หวาน เหรอ โนหนึ่งเนี่ยพี่หวานวันนี้พี่หวานพี่หวานเป็นโนหนึ่ง
ขอบคุณทุกคน และขึ้นมาบ่อยๆนะคะ
แม่ ร้านแม่อยู่ตรงไหนแม่อธิบายหน่อยแต่อย่าพูดชื่อร้านเยอะนะคะเดี๋ยวปิว
ร้านอยู่ตรงข้ามกับ สวนนงนุชอ่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณอย่างนั้น
อ่าประมาณนั้นค่ะอ่าพูดสวนนงนุชก็โดนอีก
ไม่ได้เหรอ
ได้
ได้
ได้แล้วทำไมพูดชื่อร้านตัวเองไม่ได้
ยูนี้แพงสุด
พี่แอนมาไลฟ์บ่อยๆค่ะ
คือเหมือน ถ้าพูดบ่อยๆมันจะเป็นเหมือนโฆษณาแม่
อ๋อ แม่กล้อง
ยูนี้สี่หมื่นห้า
นี่สี่หมื่นห้า
กล้องพี่มีปัญหาเหรอพี่ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
สี่หมื่นห้าคือเท่าไหร่ ใน TikTok
พูดได้น้องเขาบอกพูดได้
หรอ
ใช
ของหนูพูด่เยอะไม่ได้อ่ะร้านอ่ะ
เหรอ
ไปร้านพี่แอนมาแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ชมค่ะ ขอบคุณค่ะมาอีกนะคะ
แม่สวยจัง
วันนี้แม่แต่งมาแต่งหน้ามาค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาแบบหน้าแบบเปลือยๆนะคะทุกคนอาจจะ <gasps> ตกใจมาก
เนี่ยถ้าพ่อแม่แบบเอ่ออยู่บ้านแบบเฉยๆแม่พาแอนดี้มาไลฟ์ก็ได้นะ
ได้กี่โมงดี ทุกคนอยากเจอแอนตอนกี่โมงคะ
เออใช่
โอ้ยเก่งมาก
อุ้ยเก่งอ่ะ
ทุกคนตอบให้แอนชื่นใจว่าแอนควรจะมาอยู่ตรงเนี้ยกี่โมงคะ <laughs> เจมส์อย่าซึมเศร้าแม่ขอร้อง
เขาอยากรู้ว่ายูนิเวอร์เท่าไหร่
อ่า <laughs>
แพงมาก
แพงมาก
สองทุ่มเฮ้ยเจมส์มีคนบอกว่าสองทุ่มจริงหรือเปล่าทั้ง
มันเป็นเวลามันเป็นเวลา
ใช่
ทั้งวัน
ปกติของคนดูไลฟ์
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนชอบให้ไลฟ์ตอนช่วงประมาณนั้นคุณรอยยิ้มมาแล้ว
ไม่ ช่วงนี้ทุกคนก็แย่งกันไลฟ์หมดแล้วคุณจะมีเวลามาดูพี่กันเหรอ
คุณรอยยิ้ม
อ่ะมีสี่โมงเย็น
นี่พี่แอนเขาเปิดโหมดน้อยใจแล้วนะ
เล่นดราม่าแล้วเนี่ย
อืม
หมี
สองทุ่มเป็นต้นไป ชวนพี่นัดมาด้วย
ส่วนไง
ก็จะรอนัดมีเลแต่งหน้าก็เที่ยงคืนพอดีค่ะอย่าไปรอค่ะ
เออแม่พี่นัทเขาเขา
อืม
แม่แล้วพี่นัทเขาเขาเล่น TikTok ไหมอ่ะ
ไม่เคยเห็นเอาถามว่าพี่เข้ามาก่อนพี่จะรู้ไหมมีใครเล่นบ้าง น่าจะเล่นนะคุณนัทคุณนัทอะเออคุณนัทเล่นคุณนัทเล่น
แม่ต้องไปเปิดโลก
กดค้างเดี๋ยวเล่นคอมสมัยก่อน
แต่ว่าแอนไม่รู้เขาไลฟ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แม่ต้องไปเปิดโลกแล้วแหละ
อ่ะสรุปให้พี่มาสองทุ่มนะแล้วเจมส์โฟมต้องมาไหม
ไม่ต้องมาก็ได้เราไม่ต้องเจอกันทุกวันก็ได้แม่เราเจอกันบ่อยแล้ว
อืมเราเนี่ยนะแล้วพี่ไลฟ์ตอนออกกำลังได้ไหมจะมีคนดูป่ะตอนเจมส์กำลังแบบตัว
มี
ได้แล้วแม่ก็
มี
เปียกๆอะไรเงี้ย
แล้วแม่ก็เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนอธิบายไปด้วยก็ได้ว่าอันนี้พี่แอนกำลังทำโปรแกรมอะไรเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วพี่ก็ส่องกล้องมาที่เจมส์นะเจมส์ก็กำลังกระโดดยก
พี่
weight แล้วพี่ก็มาแบบอะไรเงี้ยเจมส์เจมส์เป็นตัวประกอบให้พี่ได้ปะล่ะ
ได้ก็ก็อยู่อย่างเงี้ย
ได้ใช่ป่ะ
ได้
ได้ได้คือพี่หวานบอกว่าให้แม่เล่น TikTok ให้เป็นก่อนตอนเนี้ย
เราต้องให้กำลังใจกันนะห้ามทับถมโอเคต้องสอนนะ
อ๋อ TikTok จะแบนไหมเหรอไม่ได้เหรอ TikTok จะแบนไหมคืออะไรอ่ะ
คือถ้าเกิดว่ามีเพลงมีอะไร
คือแบนเรื่องอะไร ไม่เพลงประเพลงบรรยาเพลงเป็นบรรยากาศของของจิมอะเหรอไม่ได้เหรอ
ถ้าเกิดมันมีเพลงไง ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเบาๆพอได้ครับ
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
เบาๆพอได้
รอบหน้าเดี๋ยวไปคิดมาก่อนนะ มันจะ
สนุกไหมแม
ส่นุกขอบคุณที่ชวนนะคะเด็กๆพี่นึกว่าพวกเราแบบไม่รอพี่แล้วแล้ว
รอเพราะว่าวันเนี้ยโฟมโปรยไปเยอะมากว่าจะมีแขกรับเชิญพิเศษสุดเซอร์ไพรส์อุ้ยใครใครของขวัญมา
ละ นี่นี่โฟม
คุณกู๊ดขอบคุณนะคะ
ไลฟ์มาตั้งนานแล้วเหรอคะ
ผมผมไลฟ์มาตั้งแต่ประมาณสองทุ่ม
โฟม
แล้วไม่ทำงานทำการกันหรือไงเนี่ย
แต่โฟม ไม่โฟมไลฟ์ต่อเจมให้เจมไลฟ์ก่อนโฟมก็ไปทำเค้กแล้วก็มาต่อกันทีหลังเพราะว่าอันเนี้ยแม่เห็นไหมว่าภาพชัดมากคือเขาก็คือแบบว่า
อ๋อ
production ยิ่งใหญ่มากวันเนี้ยไม่ใช่ใช้มือถือนะคะใช้คอมใช้กล้องใช้มีไมค์ด้วยแม่ดูนี่
เดี๋ยวรอพี่ก่อนอีกไม่นานหรอก
เอ อเอาแล้วให้ให้ลูกชายไปเซ็ตไหมแม่
คุณคุณเอก็เซต
ลูกชายมาเซตที่บ้านหน่อย
โอ้แต่คุณเออุปกรณ์เยอะอยู่แล้ว
มาเซตให้หน่อย โอ้โห
ได้แม่คือผมบอกว่าคือผมเนี่ยแบบ
สิบสองเคเลยนะของพี่ เอช ดี สิบ
โอ้
อื้อหื
สอง เค
ย
อ
ผม แปดเค ยังไม่สู้เลยตอนเนี้ย
ใช่พี่ไปสิบสองละจ้าอย่างเงี้ย
แม่ได้แม่แม่ได้ใจสี่ล้านสองนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
แม่เขาบอก เขาบอกว่าฝากเตือนพี่แอนเรื่องเมลมิจฉาชีพด้วยนะคะ TikTok จะไม่มีการส่งเมลให้นะแม่
โอ้จะจะเจอมิจฉาชีพด้วยเหรอ
เผื่อไงเผื่อเรา
เผื่อเผื่อเผื่อ
เออเออได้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 
เราเราจะต้องแบบไม่ไม่สนใจอะไรเออ
โอเคได้เลยแต่ถ้าเกิดหัวใจอะไรมานี่สนใจได้ใช่ป่ะปลาโลมงโลมาอะไรเงี้ยโอเค
ได้ได้เลยปลา ได้ปลาวงปลาวานได้หมดเลย
ปลาวงปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนไม่เบื่อเหรอคะเนี่ย
คนดูสองจอรวมกัน
เราก็นั่งกันมาตั้งนานแล้วสงสารจังเลยอ่ะน้องเขา
ใจเย็น
เขาบอกให้แข่งอีกอ่ะหรือตาสุดท้ายไหมแล้วแยกย้ายไหม
ดูกันได้ใช่ไหม จะแข่งอะไรอีกล่ะเขามือล้ากันหมดแล้ว
เขาบอกว่าให้พี่แอนชวนพี่อ้นสีมา
ถ้าโอนมาพี่ไม่ได้พูดเลยนะ
<laughs> ใช่เข้าใจ
เจมส์ก็นั่งตาลอยโฟมก็เป็นโรคซึมเศร้าเอาไงดีอะ <laughs> จะเอาใช่ไหมจะเล่นใช่ไหมอย่างเงี้ย
แต่ไม่แน่นะแม่ก็ผมว่าแม่มีสิทธิ์ชนะพี่พี่อ้นอยู่นะ
เออก็ได้นะแต่เขาโอ้โหเขาแบบเจ้าแม่ติ๊กตอกก่อนการเลยนะอ้นอ่ะ
จริงเคยเห็นเขาทำคลิปอะ
เขาแบบโอ้โห โหดร้ายแล้วเขาจะชนะเอาอะสิเราทำไงดีอะเราก็มีปมเลยนะ
แม
พี่ชวนซันนี่มาดีกว่าพี่ชวนซันนี่มาดีกว่า
่ เอ้
อุ้ย
ยอันนี้ไม่อันนี้ส่วนตัวละอันนี้ส่วน
เขาจะยอมเล่นหรือเปล่า
เขายอมเขายอมเขายอมเดี๋ยวพี่
ตัวละ
เขายอมมาเล่นหรือเปล่า
จะเอาซันนี่มา เดี๋ยวเรากลับมาจากเจแปนก่อนนางไปไหนไม่รู้
จะเอาจะทำอะไร
พี่เอาพี่ซันนี่ไปไปญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอ
จะทำอะไร
อืมเดินทางบ่อยมาก
มีแฟนอยู่ญี่ปุ่นเปล่า
อ่าต้องขอบคุณใหม่ดาวิกาด้วยนะคะที่ให้ของขวัญพี่มานะคะขอบคุณทุก
จะทำอะไร
เออถูกต้อง
คนเลยยังไม่ได้ขอบคุณยังไม่
โอ้โห
พี่ดูไม่ทันเลยค่ะใหม่ เอาให้ชวนหมากคิมมาเขาบอก
เดี๋ยวก่อนนะ
ได
แม่สี่ล้านสองใจเลยเหรอ
้
สี่ล้านสองใจ
เยอะไหมคะถือว่าเยอะไหมคะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากแม่
เยอะมากใช่ป่ะดีใจจังชื่นใจขอบคุณทุกคนนะ
อืม
ไปแล้วก็ได้
จะ เออ
นี่ไงอันนึงไง
อันไหนอันนี้เหรอ
เออ
คืออะไรแม่เขาบอกว่าเขาสุดท้าย
ว่า อ่ะมาเด ให้พี่จบแบบพี่นอนหลับสนิทเลยนะถ้าแพ้นี่เป็นปมในใจเลยนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนสุดท้ายแล้วโฟมขอชนะพี่แอนก่อนนอนได้
มี
อุ้ย
ไหม
คนบอกว่าชอบเสื้อพี่พี่ขอรีวิวเสื้อหน่อยพี่ฝึกรีวิวก่อนนะ
แล้วแม่เขากดเร็วด้วย
ได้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 
เฮ้ยแล้วแม่มารีวิวตอนแข่งขันเนี่ยนะเข้าใจเข้าใจมาก่อนทุกคน
อ้าว
เข้าใจเข้าใจให้หน่อยนะคะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจให้อันหน่อยค่ะ
นี
นี่
เป็นคนเรียนรู้เร็วค่ะ
่
อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าแม่อยากได้คะแนนแม่ก็ต้องแบบอ้อนๆหน่อยแบบว่าขอขอส่งของขวัญให้หน่อยนะคะอะไรอย่างงี้นะ
พี่จะต้องทำยังไงให้พี่ได้ของขวัญนะ
เทพทั้งหลายค่ะเทพทั้งหลายขอชนะพี่แอนก่อนนอนได้ไหมคะ ให้โฟมชวนทุกคนมาโฟมแพ้ทุกคนตลอดเลยที่ชวนมา
แต่โฟมอะเขาเพิ่งแต่งงานนะคะเขาก็มีเจมอยู่ข้างๆแล้วเนี่ยแอนเนี่ยยังตัวคนเดียวนั่งอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
ทุกคนจะไม่ให้กำลังใจแอนเหรอโฟมเขาแบบฟินไปแล้วอ่ะแล้วจะยังไงอ่ะ
แม่ ทุกคนพี่แอนเขารวยมากๆทุกคน
แล้วเดี๋ยวก่อนนะแอนบอกก่อนบ้านแอนเนี่ยสองร้อยตารางวาบ้านโฟมกับเจมเนี่ยไร่กว่านะคะอยู่ติดถนนแล้วก็บ้านแอนเนี่ยอยู่ในซอยที่ลึกไปอีกสามกิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนน่าเห็นใจกว่ามาก
ทุกคนพี่แอนเขามีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์มีคอนโดยิ่งใหญ่มาก
มีแอนเพสทุกคนรู้จักปะ
มีแอนเพสทุกคนมีวิลล่า
ทุกคน สองคนเนี้ยมีบ้านอยู่ต่างประเทศนะคะมีพื้นที่อีกมากมายทั่วจุทั่วประเทศไทยมีรถประมาณห้าคันที่บ้าน
แล้วทุกแล้วรู้ไหมพี่แอนมีอะไรพี่แอนมีเกาะเป็นส่วนตัวนะคะทุกคน
มีเกาะเป็นของตัวเองเลยเหรอ
พี่แอนมีเกาะเป็นของตัวเองนะคะทุกคน
เกาะไหนวะ เกาะที่ไหนก่อนวะ
เกาะไหนพี่แอนอ่ะ
กุหลาบกุหลาบก่อนทุกคนอย่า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 มัวอย่ามัวฟังเพลินทุกคนอย่ามัวฟังเพลินกุหลาบ
อ๋อ
อ่าทุกคน
ก่อนทุกคน
กุหลาบกุหลาบกุหลาบอะกุหลาบขออีกเอ้ยยังไม่เต็มสับขออีกแค่คนละหนึ่งดอกค่ะทุกคนขอคนละหนึ่งดอก
ถามระหว่างที่ให้ของขวัญแอนน่ะช่วยบอกหน่อยว่าแขกรับเชิญข้างหน้าที่แอนจะพามาเนี่ยควรจะเป็นใครคะไหนลองเสนอชื่อมาซิอยากเห็นใคร
กุหลาบก่อนทุกคนกุหลาบก่อน
อุ้ยขอบคุณค่ะปลาหมึก
โอ้ยทำไมก็ได้ปลาหมึกเราไม่ได้อะไรเลยอะ
ทำไมไม่เห็นปลาหมึกใครให้ปลาหมึกอะมองไม่เห็นอะ
มันรันเร็วหน่อย
ขอบคุณนะคะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะสวนกุหลาบ
โอ้ยแต่ยิงยังยังยังพี่จอย อ้นสีหมากเค็ม
คุณตุ๊กตีผมครับ
ใช่ทุกคนอยากเจอหมากเค็มหมากเค็มอะไรมั้งไหมอะคะ
อุ้ยกอเผามาเหรอกอเผา
เฮ้ย
เห็นกล้องเราด้วยเหรอ
ปลามา
นี่ไงกอเผาเมื่อกี้เอาไปละอืมอุ้ยอะไร
อะไร อุ้ย
เฮ้ยเรา
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ได้ปลา ใครอะ
คุณสอุ้ยอะไรอ่ะพี่แอน
ใครอะ
พี่แอนได้อะไรไปอ่ะ
อุ้ยสาลิตาเหรอขอบคุณนะคะเปรี้ยวขอบคุณมากลิตเติ้ลมิส
พี่หวานพี่หวานต้องหยุด spoil พี่แอนได้แล้วนะ
เรนโบว์
อ๋อพี่หวานพี่หวานให้ไป
เดี๋ยวนางก็มาเก็บเงินส่วนตัวแอน หวาน
กอ
พี่
สปอยแอน
เผาอุ้ยใคร
หวาน
ก่อน
อ่ะสายน้ำคุณสายน้ำเฮ้ยน่ารักไม่เคยได้
คุณใส่น้ำขอบคุณครับ
My Melody
คุณสายน้ำแอนอยากได้
รักรักจริงรักจริง
My Melody บ้างอะค่ะคุณสายน้ำให้แอนหน่อยได้ไหมคะ
คุณสายน้ำอย่าเพิ่ง คุณสายน้ำไม่ต้องไปคุณสายน้ำอยู่ตรงนี้
พี่หวานพี่หวานเข้าห้องมาเมื่อกี้ผมเห็น้นะพี่หวานพี่หวานเข้าห้องมาเมื่อกี้นะ
คุณสายนำ
พี่หวานอีกห้าวินะพี่หวาน
พี่หวาน
พี่หวานเห็นพี่หวานเข้าห้องมา
พี่หวาน
เอ้ย
พี่หวานพี่แอนเขารวยจะตายพี่หวานไปให้เขาทำไม
มีลิงออม หลิงออมเอาโอ้โหตายแล้วคิวเขา
อุ้ยขอบคุณ
คิมชอบ
คุณสายน้ำขอบคุณครับ
ค่ะคุณสายน้ำเทพวันนี้เป็นเทพสายน้ำประจำบ้าน
คุณสายน้
คุณสายน้ำอยู่ตรงนี้คุณสายน้ำถ้าอยากดูจอชัดๆให้อยู่บ้านนี้
ำคุณสายน้ำคุณสายน้ำ
ถ้าคุณสายน้ำไปอยู่อีกจอ <laughs> คุณสายน้ำจะเห็นหน้าพี่แอนไม่ชัด
คุณสายน้ำคะแอน คุณสายน้ำแอนเป็นแม่เจมส์นะคะคนนั้นเขาแค่ลูกสะใภ้
เดี๋ยวไปขอถอนคืน พี่บอกว่าพี่บอกจะไปขอถอน
<laughs> ปลายฟ้า
อุ้ย
คืน
ขอบคุณค่ะที่ถา
ขอบคุณค่ะ
มมา
ขอบคุณค่ะ
พี่หวานขอบคุณมากเลย
คุณสายน้ำคุณสายน้ำ
มือโบเมลดา โอเคค่ะ
คุณสายน้ำอยู่ตรงนี้นะพี่แอนไม่ต้องไปหาพี่แอนเพราะว่าหน้าจอพี่แอนไม่ชัดเลย
ไม่เขาก็ เขาก็แบ่งเป็นสองใจได้ไงใช่ป่ะเขาก็มาสองขังได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าพี่แอนจะชนะแล้วตอนเนี้ยไม่ใช่จะพี่แอนน่าจะชนะแล้วแหละ
เฮ้ยเราได้หมวกมาอีกแล้ว
เทพ เทพเทพวันนี้อ่าวันนี้เทพเทพส้มกับเทพลีน่าไม่มาเลยนะ
ยังรอยังรอ โอ้โห
เทพส้มกับเทพลีน่าไม่มาเลยนะ
เทพลีน่าบอกว่าเน็ตไม่ดีเมื่อกี้เนี่ยตอนเข้ามาแต่
อ๋อ
พี่ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าเทพสายน้ำยังอยู่คุณคุณกอเผาอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
อืม
คุณกอเผาใช่กอเผาขออีกสักชิ้นหนึ่งให้เป็นบุญตาหน่อย
รักรักผมเธอจึงเป็น
เจมส์เจมส์ร้องเพลงเลยเร็วเจมส์ร้องเพลงเพราะๆหน่อย
แม่คนไร้แม่สี่ล้านห้าแล้ว
โหดมากแม่
อุ้ยดีใจมากขอบคุณค่ะสี่ล้านหกเราเห็นจากจอเราสี่ล้านอุ้ยนี่อะไร
โอ้โห
โอ้โหอุ้ย
อ่ะ
อุ้ยคุณยิ้ม
อุ้ยขอบคุณนะคะ
คุณยิ้มขอบคุณนะคะ
เบนจังขอบคุณน้ำฝน
ขอบคุณคุณรอยยิ้มเหรอ
ไม่ใช่
การ์ตูน
อ๋อคุณยิ้มอ่ะ
มีใครมาอีก
คุณสายน้ำขอบคุณนะคะ
โอ้โห ฟานคิมี่เฟอร์บาย อ่านไม่ทันขอโทษด้วย
ทุกคนอีกยี่สิบห้าวิผมจะอุ๊ย
ลิตเติ้ลมิสเรนโบว์ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
คุณยิ้มยิ้มกาแล็กซี่ขอบคุณครับ
คุณยิ้มยิ้มขอบคุณค่ะ
ทำไมสองคนนี้อ่านเร็วจังอะพี่ตามไม่ทันเลยการ์ตูนขอบคุณมากนะได้หมวกมาแล้ว
อุ๊ยมี คุณกะเพรากะเพราส่งให้อีกได้นะกะเพรา
ดีใจจังนี่อะไรใครให้มา
แม่ได้อะไรอีกแล้ววะทำไมแม่ดูตื่นเต้นอีกแล้ววะ
ได้อะไรมาเป้เหรอขอบคุณนะ
เขาบอกให้ชวนพี่เชอรี่มาแม่
ไหนใครเข้าไปดูสิ เชอรี่เข็มมาเหรอ
อุ๊ยอันนี้อะไร
อุ้ย
โอ้ย
นี่
พี่หวานปาร์ตี้ออนปาร์ปาร์ตี้ออนออนอ้า
พี่หวาน
ขอบคุณครับ
<laughs> คุณ
พี่หวานส่ง
พี่หว
พระได้
ให้ครับ
าน
ค่ะ หวานอย่าไปยอมสองคนนี้นะ
แต่ว่า
เจมส์จิ
ไม่ยอมเลยล่ะแม่แม่ชนะไปแล้ว
คุณแอนอ๋อ
มันจบแล้วแม่มัน
เย
มันจบแล้ว
จบแล้ว
้เอาจบแล้วเหรอฮ่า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 
แม่ชนะแม่ชนะแม่เห็นข้างบนจอด้านขวาไหมคะวินน่ะคูณสามคือแม่ชนะสามตาติด
เห็นละ
โหแม่เก่งเกินว่ะ
โอ้โหโอ้ยสรุปแม่ก็รีวิวเสื้อผ้าไม่ได้สินะวันเนี้ย
ได้ ขอบคุณนะคะคุณสายน้ำคุณน้ำหวานคุณยิมมี่คุณกอเผาคุณจูคุณรัติการคุณตุ๊กติ๊กนะคะคุณมุกนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
จะรีวิวแข่งกับโฟมซะหน่อยไว้วันหลัง
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ให้ดอกกุหลาบแล้วก็กดไลค์นะคะกดหัวใจให้ แม่แม่พูดอ่ะตามแม่พูด
เอ่อ ขอบคุณน้ำหวานนะคะฟานคิเคมิ
ต้องเป็นเทพแล้วแม่ต้องเป็นเทพแล้ว
แม่เรียกพี่น้ำหวานใหม่
เออใบเทพน้ำหวานนะคะคุณฟานนะคะคุณเปรี้ยวคุณ <laughs> เอ่อโอ้ขอโทษมือไปโดนอะไรอีกแล้วเต็มไปหมดเลย ตายแล้วเจมส์โฟมช่วยพี่ด้วยมือลั่นโดนอะไรก็รู้ขยับก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค Live will be end ในสี่ minute นะ อ้าวทำไมอ่ะทำไมพี่กดเลย
อ้าว
เอา
อยู่กันไหมเนี่ยเออมันแฮงอยู่
อ๋อยังอยู่ สงสารแม่ด้วย <laughs> สงสงสารอยู่สงสารอยู่พี่หวานสงสาร
ได้อยู่ปะ